สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน เอ่อเป็นคลิปที่ สาม นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบหก นะครับ กรกฎาคม วันนี้ก็พามาดูงานอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือดาดฟ้านะ ที่เราได้หล่อไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมานะ เทคอนกรีต ตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นวันที่ หก แล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบหก นี่ก็เราก็เริ่มรื้อนะ รื้อทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูว่ารื้อออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกไม้ที่รื้อออกมานะ เอ่อ นี่ยังใช้ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ รอบ สองรอบ อ่า เดี๋ยวพาไปดูนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่ก็เป็นด้านในนะครับ ด้านใน อ่า ก็ดูผิว ผิวก็เนื่องจากเป็นไม้อัดนะครับ ผิวก็สวยนะ สวยเลยทีเดียว ครับ อันนี้ก็ยังต้องใช้เวลารื้ออีกนะ อ่า อีกสักสองวันนะ วันนี้เริ่มรื้อ พรุ่งนี้มะรืนนะถึงจะเคลียร์ตรงนี้จบนะครับ เพราะว่าตอนรื้อก็ยากเหมือนกันนะครับ ทีนี้ดู ดูระยะตรงนี้นะ ที่เรากังวลไว้ว่ามันจะต่ำใช่ไหม ก็ไม่ต่ำเท่าไหร่ จากสูงเท่าไหร่เอ่ย
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
อ่า นี่นะ ยืนดูนี่สูง ร้อยเจ็ดสิบห้า นะ จริงๆก็ไม่ต่ำเท่าไหร่นะ ก็คือถ้ามองจากตรงนี้นะครับ ก็ยังมี ทำฝ้าเพดานลงมาสัก ยี่สิบ ก็ ก็ยังโอเคนะครับ ไม่ต่ำเท่าไหร่ อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆอีกนิดนึงนะครับ อ่า ทีนี้ก็ไอ้คำว่ารื้อใช้เวลา สองวัน สามวันที่พูดเนี่ยนะครับ ก็หมายความว่ามันใช้แรงงานคนนะ เอ่อ ก็คือวันหนึ่งก็อย่างน้อยก็ตอนนี้สามคนนะ ก็คิดดูแล้วกัน เอ่อ ตีว่าวันหนึ่งก็ ประมาณ เจ็ดร้อย บาท อ่ะ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด นะ ก็ประมาณ สองพัน นะครับ สองพัน คูณอีก สามสี่ วันเนี่ย ก็เป็นประมาณ แปดพัน ถึง หมื่น นะครับ เฉพาะ เฉพาะการรื้อนี่นะครับ อืม อ่า ทีนี้ก็ดู เดี๋ยวผมพาไปดูละเอียดอีกนิดนึงนะครับว่า เอ่อ มีข้อบกพร่องไหมนะครับ ก็จริงๆผมก็เช็คดูแล้วนะครับ ก็ เอ่อ สวยดีนะครับ เอ่อ ไม่มี เอ่อ ดีเฟกต์อะไรนะ ดูจากตรงคานนะ อ่า พวกคานพวกนี้นะครับ ก็ไม่มี ดีเฟกต์อะไรนะ ดูตรงมุมเสานู่นนะครับ ก็ออกมาเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ตาม ตามแบบนะ ตามแบบเลยทีเดียว อ่า ลองดูตรงนู้นนะครับ ครับ ดูนู้นนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ก็ออกมาแล้ว เอ่อ ถือว่าไม่มี ดีเฟกต์นะ หรือว่ามี ดีเฟกต์น้อยมากนะ เอ่อ ข้างบนเนี่ยอาจจะมองไม่ชัด แต่ข้างล่างเราก็ดูชัดเจนดีนะ อ่ะ โอเค เอ่อ เดี๋ยวพาไปดูงานส่วนที่เหลือนะ อันเนี้ยใช้เวลาวันนี้ทั้งวันเนี่ย เนี่ย เนี่ยคือจะเย็นละ แล้วยังไม่ ยังไม่ ไม่จบนะ เพราะว่ามันเอาออกยากเหมือนกันนะครับ กว่าจะเอาไอ้พวกนี้ออกอีกนะ ก็ยัง ยังว่าแหละประมาณ สี่ห้า วันเลยทีเดียวนะครับ อืม สี่ห้าวันนะ อันนี้ยัง ยังไม่ได้รื้อเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้รื้อเลยนะครับ อืม ก็จะต้อง สี่ห้าวันนะครับ ดูที่รื้อมาแล้วก็ไม่ได้มีรีเฟกอะไรนะ ตรงนี้พวกท้องคานนะครับ ท้องคานก็เอ่อสวยดี อ่ะก็โอเค สวยนะครับ ดูชัดๆนะครับ ดูชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับ มันมองไม่ค่อยเห็นนะ มันมันย้อนแสงนิดนึงก็ดูทางนู้นแล้วกัน ผมซูมไปดู นะครับ อ่า ดูนะครับ นั่นมุมเสานะ ก็ดูแล้วก็สวยนะ ลองดูพื้นนะครับ ท้องพื้นนะ ท้องพื้นนะครับ ถ้าให้ดีๆ สมมุติว่าจะเป็นแบบสไตล์ล็อฟเลย ตามที่อาจารย์ดาวบอกนะ ก็ เจียนิดนึง เจียออกนิดนึงนะครับ ก็เรียบเลยนะครับเนี่ย ก็สวยเรียบร้อย โอเค เดี๋ยว วันนี้คงจะอัปเดตเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ตรงส่วนอื่นๆนะครับ ว่ามีความคืบหน้าไปถึงไหนยังไงบ้างนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยเราก็เตรียมตี ตีผังนะตีลายไว้สำหรับที่จะ ก่ออิฐละนะพรุ่งนี้น่าจะก่ออิฐมวลเบาได้ โอเค วันนี้คลิปนี้เดี๋ยวจบเท่านี้ก่อนนะครับ